เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางวิไลภรณ์ ศรีทองเทศ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ขอรายงานผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดดังนี้ค่ะ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลสารสนเทศ ได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ ที่ได้จากการสำรวจข้อมูลของพื้นที่ในเขตตำบลที่รับผิดชอบจำนวน สี่ ตำบล ได้แก่ ตำบลรัตนวารี ตำบลสร้างถ่อน้อย ตำบลจิกดู และตำบลโพนเมืองน้อย เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการ แผนงานและกิจกรรมต่างๆ ซึ่งมีข้อมูลดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ สอง ข้อมูลของผู้ไม่รู้หนังสือลืมหนังสือ สาม ข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่น สี่ ข้อมูลแหล่งเรียนรู้ และ ห้า ข้อมูลความต้องการเรียนรู้ของคนในชุมชน ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ปฏิทินการปฏิบัติงาน มีการสำรวจ วิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา ความต้องการของชุมชน และข้อมูลพื้นฐานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น สภาพปัญหา และความต้องการของชุมชน ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จในการส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือ มีการส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือจำนวน สามสิบห้า คน มีการจัดทำชิ้นงานผู้เรียน ปฏิทินการเรียนการสอน แผนการสอน บันทึกหลังการสอน และบันทึกติดตามผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถในการฟัง พูด อ่าน เขียนภาษาไทย และคิดคำนวณเบื้องต้น ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน อันเป็นทักษะพื้นฐานในการแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้ผ่านการประเมินผู้ไม่รู้หนังสือ ได้มีการจัดการเรียนรู้หนังสือสำหรับผู้ไม่รู้หนังสือลืมหนังสือจำนวน สามสิบห้า คน ผ่านเกณฑ์การประเมินจำนวน ยี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบสองจุดแปดศูนย์
ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนกิจกรรมโครงการในการส่งเสริม สนับสนุน ประสานงานและติดตามผล มีการส่งเสริม ประสานงาน และติดตามผล การจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง มีการประสานวิทยากรเพื่อจัดกิจกรรมโครงการ สอง ประสานกลุ่มเป้าหมายเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมโครงการ สาม ประสานวิทยากรเพื่อให้ความรู้ในการจัดกิจกรรมโครงการ สี่ สรุปรายงานผลการจัดกิจกรรมโครงการดำเนินการได้จำนวน หก กิจกรรมโครงการ
ตัวชี้วัดที่ แปด จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมตามนโยบายเร่งด่วน อาทิ โครงการสำรวจข้อมูล เด็กและเยาวชน อายุ หกถึงสิบแปด ปี ที่หลุดออกจากระบบการศึกษา โครงการศึกษาธิการจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และส่งเสริมความรู้เรื่องยาเสพติด โครงการสืบสานวัฒนธรรมลอยกระทงอำเภอหัวตะพาน โครงการพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมทัศนศึกษา เปิดโลกดึกดำบรรพ์ ฟอสซิล และธรณีวิทยา และโครงการพิเศษต่างๆ จำนวน สิบสอง กิจกรรมโครงการ ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ได้ดำเนินงานหรือกิจกรรมอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย จำนวน ยี่สิบสอง กิจกรรมโครงการ เช่น งานจัดการเรียนรู้ หัวหน้างานจัดการศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รับผิดชอบพื้นที่ตำบลรัตนวารี ตำบลสร้างถ่อน้อย ตำบลโพนเมืองน้อย และตำบลจิกดู่ คณะกรรมการดำเนินการสอบปลายภาคเรียน เป็นต้น ภาพกิจกรรมต่างๆ หรือโครงการที่รับผิดชอบและได้รับมอบหมาย ขอจบรายงานการจัดกิจกรรมตามตัวชี้วัดเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ